โอ้ หมานๆ ครับมื้อนี้
ไปเบิดอยู่เนาะ
เห็ดแดงทั้งหมดครับ
พี่ทางพี่บัดนี้ ว้าว มาเบิ่งเห็ดไข่จ้ะ อ้าว เบิ่งดูนี่ ซากมันนี่ ดอกนี้มันเน่าแล้ว เห็นบ่จ้ะ
ดอกเดียวครับ เต็มกระยังครับ
เห็นอีกบ่
ไข่ครับ
ปิ้งป่นแซ่บเลยจ้ะ
นี่ก็แม่นครับ เห็ดไข่
หอมๆ ค่ะ
เอาไหม เห็ดไข่ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าเห็ดไข่
เห็ดเรานี่
ที่แน่ๆ จะเป็นเห็ดผมครับ หอมมาก
รังเขียวค่ะ หอม
อันนี้แม่นอยู่
แม่นอยู่จ้ะ
นี่น้อยค่ะ
ปิ้งป่นนี่แซ่บที่สุดเลยค่ะ
หาต่อไปครับ เห็ดออกใหม่ครับ มาแล้วครับ เจอหมู่เห็ดก่อครับ
เต็มเลยจ้ะ
เจอแล้วครับ หมู่เห็ดก่อ นี่
นั่นข้างก้นเจ้าน่ะแม่ พุ่นพุ่น ไปข้างพุ่นพุ่น นี่แม่ นี่แม่ ข้างพุ่นกับแม่พุ่น
เจอนี่ เห็ดก่อเต็มเลยครับ เยอะจัง มา
เหยียบ เหยียบ เหยียบ
มาเก็บเลย
นั่นข้างพุ่นกับแม่
ครับ นั่นสิไปถ่าย โอ้ พี่น้องมาเด้อ หมานหมาน ใส่
เหยียบเด้อค่ะ เหยียบแล้วค่ะ
เหยียบ เหยียบครับพี่น้อง ผมเป็นคนเพาะครับ
ค่ะ
ตัวเฒ่าก็บ่เอา ปล่อยไว้ โอ้ เต็มก่อนหมู่แล้วเพิ่น บ่ได้เก็บนำหมู่แล้ว พี่ครับ โอ้ย คักคักคัก มือออกให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ค่ะ ลักษณะงามดี ที่เกิดเป็นหมู่เลยค่ะ นี่ดอกป๊าด หมู่นี่ก็บ่แม่นห้าหกดอกค่ะแม่ค่ะ
เต็ม
เต็มกะต่าก่อนหมู่แล้วจ้ะ คักค่ะ เก็บม่วนเลยจ้ะรอบนี้ เห็ดออกบ่ฮู้เมื่อค่ะ เริ่มเฒ่าแน่ก็มี หมู่เดียวเกือบเต็มตา
เห็ดแดงทั้งหมดครับ
ดอกนี้ขาว
ตัวคนตาละบ่
จังว่าบ่ทันเคลียร์ค่ะ
ตัวนี้นะ ดอกนี้เอาแล้ว นี่ครับ ปลา เป็นปลาโกจิกครับ
กำลังสิไปยาย หาป้อมแน่
เดี๋ยวหาอีกก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ ชืด ชืด เห็นอีกหมู่หนึ่งครับ โอ้ เต็มกระตาแล้วครับ ฝนก็ตกพอฝนเนาะพี่น้อง โอ้ หมานหมานครับมื้อนี้ เอาฟ้าวเก็บ ฝนตกแล้ว เห็ดสิเน่า นี่ อันนี้ก็ยังมีอีกครับหนึ่ง ปึ๊บ นั่น เบียดหาง
ฝนตกแฮงแล้ว
เต็มนะครับ มาส้มครับ กระยังแต่ละคนครับ <laughs> เต็มหมดครับ โอ้ ฝนก็ตก เอาตรงนี้ก่อนครับ ฝนตกโทรศัพท์เปียกครับ โอ้ นี่ กำลังตูมครับ มีแต่เห็ดก่อครับ เจออีกแล้วครับ
พี่ค่ะ โอ้ย มดกับพ่อมด ฝนกับพ่อฝนมานี่
ฝนตกพี่น้อง
มานเหมือนมานมาสิเมื่อ จ้า จ้า เดี๋ยวกำลังสิไปยาย ป๊าด คักแท้ แดงไปเบิดอยู่เนาะ
เห็ดแดงทั้งหมดครับ
พี่ทางพี่บัดนี้ โอ้ย ขวางขวาง
ขวา นี่ โอ้ นี่สอง โอ้ กำลังเป็นจุ่ม บื้อนี้ออกอีกครับ มื้อนู้นนี่พี่น้อง ป๊อ ฝนก็ตก โทรศัพท์ผมก็เปียกหมดแล้วครับ
ลักษณะไข่มันเป็น แล้ว กินนี่ลองกิน
นี่ล่ะ มื้ออื่นนี่พอดีเลย นี่ค่ะผลงานมื้อนี้ ฝนตกเลยค่ะ ฟ้าวมากค่ะ อันนี้ของแม่นะคะ อันนี้กะต่าของพ่อค่ะ อันนี้ของป้อม อันนี้ของอาจารย์ตุ้มค่ะ เต็มตาทุกคนแล้วค่ะ ก็เลยสิเมือ ฝนตกเลยค่ะนี่ เปียก
ช่วงนี้สิบ่ทันอัดคลิปครับ <laughs> ไปหาเห็ดซะก่อนครับ
ปกไว้ซะก่อน
โอเคครับ ฝากติดตามหน่อยเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ คลิปต่อไปครับ แม่ยายนะครับผม แหล่นะครับ คลิปต่อไปแหล่ นี่ครับ พ่อเฒ่าครับ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยครับ ให้แม่เฒ่าร้องก่อน เดี๋ยวกำลังหาเพลงอยู่ครับผม ครับ สวัสดีครับ
มาพี่มาน้องสิพาไปเที่ยวอีสาน ไปกินละแกงเห็ดละโงก ซดน้ำโกโก้ ดอกตูมดอกบาน อีสานบ่อึดแนวกิน มีผักอีหิน ผักกุ่ม ผักหวาน บ่เชื่อลองนั่งรถผ่าน สิเห็นอีสานอุดมสมบูรณ์ สิเห็นเห็ดปวกเห็ดไข่ ดอกบักใหญ่ละขาวงามพูนพูน กุจีและแมงจีนูน มันวินวุ่นละแซวหน้าแซวหลัง เห็ดเผาะและเห็ดหำฟาน ดอกบัวบานคือเห็ดตาปู ยามเกิดละดินแตกผู้ยู เกิดเคียงคู่ละคอนเห็ดกระด้าง จำพวกเห็ดแทดเห็ดทา เกิดอยู่นาละขาวงามสะพรั่ง บ่ต้องซื้อให้เสียสตางค์ เก็บเลาะทางยามไปไร่นา กบเขียดเต้นอยู่โคกโคก ร้องโคกโคกยามฝนตกมา ป่าบอนอยู่กลางแอ่งนา เอาแหเฮามาติดทั้งปลาทั้งปู บักหอยกะติดมานำ พร้อมกับแมงละงำละแมงดาหลายคู่ กะปอมแย่กะแยะน่าดู วิ่งลงฮูสวดสวดยามแลง ผักติ้วละส้มจิ้วขนลุก แกงใส่ปลาดุกกินแล้วมีแฮง แกงบอนใส่ไข่มดแดง ผักกะแยงกินกับก้อยปลา ผักตำนินละลวกกินกับป่น ผักกระโดนกินกับป่นปลา ผักกระเดาละกินกับลาบงัว ผักลืมผัวก็แซ่บเข้าท่า ซุปหน่อไม้กับผักกาดหญ้า ส่วนผักขาก็แกงใส่กัน ผักแป้นคู่ซุปบักเขือ แซ่บเอาเหลือน่าอัศจรรย์ ส้มผักเสี้ยนยิ่งกินยิ่งมัน ลาบเท่านั้นยิ่งมันยิ่งกิน อ่อมหอยใส่ผักอีเลิศ ผักอีเลิศเกิดอยู่ตามดิน ตำบักหุ่งกับผักกระถิน หากไผได้กินสิฮ้องว่าแซ่บหลาย ลาบไก่ให้ใส่ข้าวคั่ว ต้มน่องวัวใส่หัวสิงไค แจ่วเพียอยากให้แซ่บถึงใจ ต้องหั่นเครื่องในเหล้าขาวจั่งแม่นแนว ดอกกระเจียวละเขียวแดงเต็มป่า เก็บเอามา วกกินกับแจ่ว ไปนำน้องบ่ตาแป๋ว ไปเอาแนวละของแซ่บอีสาน มาพี่มาน้องสิพาไปเที่ยวอีสาน ไปกินละแกงเห็ดละโงก ซดน้ำโกโกก ดอกตูมดอกบาน อีสานบ่อึดแนวกิน มีผักอีหิน ผักกุม ผักหวาน บ่เชื่อลองนั่งรถผ่าน สิเห็นอีสานอุดมสมบูรณ์ สิเห็นเห็ดปวกเห็ดไข่ ดอกบักใหญ่ละขาวงามพูนพูน กุจีและแมงจีนูน มันวินวุ่นละแซวหน้าแซวหลัง เห็ดเผาะและเห็ดหำฟาน ดอกบ่บานคือเห็ดตาปู ยามเกิดละดินแตกฮู้ยู้ เกิดเคียงคู่ละคอนเห็ดกระด้าง จำพวกเห็ดแพดเห็ดทา เกิดอยู่นาละขาวงามสะพรั่ง บ่ต้องซื้อให้เสียสตางค์ เก็บเลาะทางยามไปไร่นา กบเขียดเต้นอยู่โคกโคก ร้องโคกโคกยามฝนตกมา ปลาบ่อนอยู่กลางแอ่งนา เอาแหเฮามาติดทั้งปลาทั้งปู บักหอยกะติดมานำ พร้อมกับแมงละงำละแมงดาหลายคู่ กะปอมแย่กะแยะน่าดู วิ่งลงฮูสวดสวดยามแลง ผักติ้วละส้มติ้วขนลุก แกงใส่ปลาดุก กินแล้วมีแฮง แกงบอนใส่ไข่มดแดง ผักกะแยงกินกับก้อยปลา ผักตำนินละลวกกินกับป่น ผักกระโดนกินกับป่นปลา ผักกระเดาละกินกับลาบงัว ผักลืมผัวก็แซ่บเข้าท่า ซุปหน่อไม้กับผักกาดหญ้า ส่วนผักขาก็แกงใส่กัน ผักแป้นคู่ซุปบักเขือ แซ่บเอาเหลือน่าอัศจรรย์ ส้มผักเสี้ยนยิ่งกินยิ่งมัน ลาบเท่านั้นยิ่งมันยิ่งกิน อ่อมหอยใส่ผักอีเลิศ ผักอีเลิศเกิดอยู่ตามดิน ตำบักหุ่ง กับผักกระถิน หากไผได้กินสิฮ้องว่าแซ่บหลาย ลาบไก่ให้ใส่ข้าวคั่ว ต้มน่องวัวใส่หัวสิงไค แจ่วเพียอยากให้แซ่บถึงใจ ต้องหั่นเครื่องในเหล้าขาวจั่งแม่นแนว ดอกกระเจียวละเขียวแดงเต็มป่า เก็บเอามาลวกกินกับแจ่ว ไปนำน้องบ่ตาแป๋ว ไปเอาแนวละของแซ่บอีสาน